สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้จะพา มาดูหน้างาน mu4902 นะครับ หน้างาน ยกล่องปลูกถั่วนะครับ มากัน2คันครับกับ640ของเสียมืดครับ ยกล่องปลูกถั่วนะครับ บ้านผมก็นี่แหละครับ รื้ออ้อยทิ้งแล้วก็ปลูกถั่วต่อครับ นี่แหละครับยกล่องไว้แบบนี้แหละครับ ยกล่องไว้ปลูกถั่วครับ หน้างานก็อยู่ที่ประมาณ โอ้10 ไร่นะครับประมาณ10 ไร่ครับ นู่นแหละครับถึงนู่นแหละครับ ฝนไม่ตกนะครับ ดูที่ ฝุ่นเลยครับ ฝุ่นนี่เดินตามนี่แทบไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า มันก็แห้งแล้วนะครับ ฝนไม่ตกมานานแล้วนะครับ ก็สำหรับรถใหญ่แบบนี้ก็ไถได้อยู่นะครับ MU49 นี่ก็ถือว่าเป็นรถ กลางๆนะครับไม่ถือว่าใหญ่มากครับงานไร่ก็ได้งานนาก็ได้นะครับ ยกล่องแบบนี้แหละครับ ก็มีพวกวัชพืชพวก ลำอ้อยพวก รากอ้อยครับ ก็เลยไถผานหกก็ไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่หรอกครับ งานนี้ก็อยู่ที่ประมาณ350นะครับสำหรับ หน้างานยกล่อง ปลูกถั่วครับ นู่นแหละครับตัวแรงเราครับ เดี๋ยว จะถ่ายให้ดูครับเพราะว่าเปลี่ยนคัดมาใหม่ครับว่าจะเป็นแบบไหนครับของเสียมืดครับ แดดก็ถือว่าร้อนนะครับวันนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่ ผมจะไม่ค่อยถ่ายคลิป ตอนเช้าๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์มันความร้อนขึ้นสูงครับมันก็เลยถ่ายคลิปไม่ค่อยได้ครับ วันนี้ก็ ฝืนนะครับฝืนบรรยากาศครับเพราะว่าก็อยากมีคลิปให้พี่น้องได้ดูครับเพราะว่าเป็นคลิปใหม่นะครับฤดูกาลใหม่ครับ เพราะว่าก็บ้านผมก็ ปลูกถั่วแบบนี้แหละครับ พอไถอ้อยทิ้งแล้วก็ ไม่ปล่อยพื้นที่ให้ว่างนะครับแล้วก็ปลูกถั่วต่อเลยครับ ถั่วแล้วครับก็ถือว่ารายได้ดีนะครับสำหรับเป็นอาชีพเสริมจากที่เราไถ อ้อยทิ้งแล้วก็ได้ปลูกถั่วแบบนี้แหละครับ เป็นพืชอายุสั้นนะครับ ก็ปลูก ไปครับ สำหรับเกษตรกรเราครับ อันไหนได้ตังค์ปลูกหมดแล้วครับ นี่แหละครับ หน้างานแบบมีแต่พวก วัชพืชใบอ้อยนะครับพวกรากอ้อยครับ mu4902 ครับเสียธงศิลป์ครับคันนี้ นี่นะครับ เปลี่ยนกันเข้ากันออกนะครับเดี๋ยวเสียมืดก็มาครับ เพราะว่า5 ไร่นี่ เอาคนละ2 ร่องครับพอเสียธงออก2 ร่องแล้วเสียมืดก็ต่อครับ2 ร่องครับ สลับกันแบบนี้นะครับ จนกว่า10 ไร่จะเสร็จนะครับ สลับกันแบบนี้แหละครับ โอ้ก็จะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากันเพราะว่าอยากเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับบรรยากาศร้อนๆครับ ฝนก็ไม่ตกเลยนะครับ ก็จะออกเป็นสภาพแบบนี้แหละครับ นี่แหละครับเปลี่ยนคลัตช์มาใหม่ครับ ค่าช่าง 2,500 ค่าคลัตช์ 2,400 ครับ ค่าช่างแพงกว่าค่าคลัตช์นะครับ เปลี่ยนคลัตช์มาใหม่ครับ นี่แหละพี่น้อง อะไรนี่ไม่แพงนะครับ แต่ว่าค่าช่างนี่ แพงกว่าค่าคลัตช์นะครับ แพงกว่า100 บาทครับ นี่แหละครับจุดไฟไปด้วยครับ หลังจากเปลี่ยนมาใหม่ก็แรงดีนะครับแรงตอบสนองดีครับแต่ว่าวันนี้ก็ไม่ค่อยเต็มสูบครับเพราะว่าเป็นงานผ่านเจ็ดแบบเบาๆครับ เปลี่ยนคลัตช์มาใหม่ครับ 2,400 ครับค่าช่าง 2,500 ครับ เพราะว่าเราก็ซื้ออะไรให้เขานะครับ ซื้ออะไรให้ช่างครับ ถ้าแบบที่ช่างไปซื้อมาก็ คิดอีกแบบหนึ่งแล้วครับแต่ว่าเราซื้อมาก็อีกแบบหนึ่งแล้วครับ ก็เลยอันนี้ก็เลยไปซื้อเองครับเสียมืดครับ ซื้อเองถึงที่เลยนะครับแล้วก็มาให้ช่างเปลี่ยนครับ โอ้ฝุ่นเยอะมากนะครับ ถ่ายก็ ถ่ายใกล้ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ยกล่องครับ ล่องก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ลักษณะล่องนะครับล่องปลูกถั่วครับ แบบนี้ผมว่า กับผานพวนเราธรรมดาแบบยกล่องแบบนี้ก็ราคาเดียวกันนะครับ แบบนี้ก็จะไถง่ายไหมพี่น้องว่าผมก็ว่าไถง่ายดีอยู่นะครับ ยกล่อง แบบนี้ครับ จัดให้พี่น้องได้ดูเป็น หน้างานไปแล้วครับเป็นหลายๆหน้างานครับปะปนผสมกันไปครับ หน้างานฟอร์ด 6640 นี้ มีงานทุกวันนะครับ เสียมืดนี่ออกงานทุกวันเลยครับบางงานผมก็ได้มาถ่ายบางงานก็ไม่ได้มาถ่ายครับ แต่ว่างานนี้ผมว่างครับเลยมาถ่ายให้ดูครับ เพราะว่าหน้างานเดี๋ยวนี้เขาก็ เริ่มลงไร่ลงนาแล้วนะครับเพราะว่า ฝนก็ตกมาใส่นะครับแต่ว่าก็ดินก็จะแห้งๆนิดหน่อยครับ ฝนไม่แรงครับฝนแบบมาแบบบางๆครับ นี่แหละครับเปลี่ยนคลัตช์มาใหม่ผมว่าแรงฉุดลากมันเพิ่มขึ้นมากอยู่นะครับ แรงดีครับ แต่ว่าวันนี้ก็รอบเครื่องเบาๆครับไม่ได้จัดหนักครับ นี่แหละพี่น้อง สำหรับอาชีพรถไถก็ ไม่สวยก็รวยได้นะครับสำหรับอาชีพรถไถครับ ของเสียมืดครับ640คันนี้ก็เข้าสู่ปีที่2นะครับ ถามว่าซื้อมาราคานี้ ใกล้จะได้ทุนคืนไหม ผมว่ารวมกับค่าขายอ้อยขายมันกับ ค่ารับจ้างนี่ผมว่าขึ้นทุนแล้วนะครับ ขายอ้อยกับขายมันนี่ก็ตกอยู่ที่ประมาณ เกือบ400,000แล้วนะครับ300,000ไปปลายครับเกือบ400,000แล้วครับ โอ้ เสียมืดทำแบบอันตรายนะครับ ไฟก็ลุกนะครับแต่ว่าก็ไถไปแบบ ชิวๆเลยครับ โอ้ อันตรายมากๆนะครับไม่ควรทำนะครับแบบนี้ เพราะว่าเกิดว่าน้ำมันหยดลงมาใส่นี่ เป็นเลี่ยงเลยนะครับเลี่ยงเลย ไปครับจัดให้ดูครับ คนละ2ร่องนะครับ นั่นครับเสียธงก็จอดรอครับ เปลี่ยนกันเข้ากันออกครับ ถ้าไถเป็นผานพวนเลยนี่ผมว่ามันกว่านี้นะครับ เหยียบไล่ๆกันเลยครับแต่ว่าแบบนี้ก็ ใช้ฝีมือครับเป็นงานฝีมือครับ เปลี่ยนกันเข้ากันออกครับ บางเขตก็ราคาก็ไม่แพงเหมือนเขตนี้นะครับเขตนี้ราคา350ก็พอดีทำนะครับ ผมว่าไม่ถูกไม่แพงจนเกินไปครับรถไถก็อยู่ได้ครับราคานี้ แต่ว่าถ้าถูกกว่านี้ก็ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าอัตราการกินน้ำมันก็เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ามันก็ แพงขึ้นครับ ผาน7นี่จะไม่ค่อยเข้าเหมือนผาน6นะครับ แต่ว่าวิธีการไถนี่ละเอียดมากนะครับ เพราะว่าตามที่ผมใช้ดูครับ ไถใส่กันกับผาน6นี่สู้ผาน6ผาน5ไม่ได้นะครับ แต่ว่าความที่เป็นผานพวนนะครับ ละเอียดดีครับ ผมว่า นี่แหละครับ คือวิถีเกษตรกรครับ พูดไปไหนผมก็ชอบฟอร์ดเหมือนเดิมแล้วครับ ถ้าไปเปรียบเทียบใส่รถกับรถรุ่นใหม่ๆ เหมือน ค่ายจอห์นเดียร์ค่ายคูโบต้าหรือยันมา พูดไปไหนผมก็ชอบฟอร์ดเหมือนเดิมแล้วครับ เพราะว่าฟอร์ดนี่มันอะไรมันก็ถือว่าหาง่ายนะครับ สำหรับอะไรฟอร์ดนะครับ แล้วราคาก็ถูกดีด้วยครับ ตามที่ผมใช้ดูนะครับ อะไรถูกแล้วก็หาง่ายด้วยครับ การซ่อมแซมบำรุงรักษานี่ก็อะไรมาแต่ศูนย์ของแท้ก็แพงนะครับ แต่ว่าอะไรพวกฟอร์ดนี่เป็นอะไรที่ทำขึ้นมาเองนี่ก็ถือว่าถูกกว่ากันเยอะนะครับ ตามที่ผมใช้ดูครับและติดตามฟอร์ดครับ ผมว่าน่าเล่นนะครับสำหรับฟอร์ดครับ แต่เปรียบเทียบใส่กับฟอร์ดใหม่ๆนี่ฟอร์ดรุ่นนิวฮอลแลนด์ใหม่ๆนี่สู้ฟอร์ดรุ่นนี้ไม่ได้นะครับฟอร์ดรุ่นนี้แข็งกว่าเยอะครับ แข็งแล้วก็ทนกว่ากันครับ ตามที่ผมติดตามดูนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้โจมตีค่ายไหนนะครับ แต่ว่า พูดจากเรื่องจริงนะพี่น้อง เรื่องจริงเลยโอ้ฝุ่นเยอะมากๆครับ อ้าว ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ